<laughs> โอ้ยนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนพี่ไปน,นัดนัดกองคำไว้ตอนแ,ตแรกจะชวนัวแก้วไปแล้วคันนี้รถมันไม่พอนั่งแค่ตัวเขาเดียวเป็นไรไม่ไปก็ได้น,นะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไแรกจะชวนัวแก้วไปด้วยพอดีัวแก้วนี่ก็เป็นเจ้าตทางทางกองคานะก็คนะเคยไปอยู่แต่พอดีว่ารถมีคันเดียวแล้วตัวผมก็หนักแล้วน้องก็ต้องอยู่ทําความสะอาดบ้านอย่างนิดหนึ่งนะใช่ก็ฝากพลมาได้คุณแม่ด้วยนะฝากกับพีถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ่ะนะเดี๋ยวมีโอกาสครับพี่มีเวลาพี่จะแวะไปบ้านใหม่ นะเราเจอกันค่ะโอเคนะไปแล้วไายบายไายบายจ้ะโอเคครับเราเดินทางต่อเดี๋ยวที่น้องแป้งเดี๋ยวน้องแป้งเดินกลับไปนะเดินเดินกลับไปทีพี่ไปคนเดียวละเออไม่ได้โอเคไปไปแป้งไปโอเคเดี๋ยวพาแป้งไปเที่ยววัดสาวหน่อยนะก็คือเดี๋ยวออกไปทางเนี้ยไปเดี๋ยวทางวัดใช่ป่ะแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลยสื่อๆเลยมีสี่แยกแล้วก็ไปตรงไป นะสี่แยกนี่คือตรงอย่างเดียวเลยไหมไม่ใช่ตรงแยกงนแ้กแต่้างสายเนาะไปทางซ้ายเอาโอเคครับจะลองดูใชแล้วก็อันแบงของคีคนแยกาง้ายนมันเคนต้งเดีวรอเดี๋ยวไปมันเหมือนทีเนน้องแป้งน้องแป้งจำได้นะโอเค ไม่ต้องถือแล้วเดี๋ยวพี่ให้บอกทางโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตงมทางไปกับน้องแป้งก็ครับไปเจอที่วัดสาวบ้านของคำนะครับกลับมาแน่โทรกินที่ดอกอะนไลน์ความสุขในการเดินทางครับไปละบวกแก้วไปบานไปเอาฝากคำพิธีหนึ่งแปนครับพี่เลยดิเชิญทุกทุกคนนะคะเดี๋ยวทุกทุกคนนะคะจำครั้งแรก้ปบะที่พี่ให้พูดที่ว่าแบบมาเที่ยวเชียงตุงกับเชยมาเที่ยวเชียงอ่าพูดใหม่อพูดใหม่ชิญคนที่น้องคนไทยทุกคนนะคะมาเที่ยวเชียงตุงเยอะๆนะคะ คนเชีงทุกที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะโดยเฉพาะโบแก้วขอบคุณทุกๆไลท์ที่ที่กดให้หนูนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ถึงทุกๆคนนะคะหัวเราะก่อนไปด้วยไม่เอาแล้วมาครับพี่โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับโอเคนะกีเกียรแซวน้องโอเคนะไปหัวเราะแบบน้องเขาหน่อยดิหัวเราะนะแม่หัวเราะนะห่วงกี้นิดแล้วเอาโอเคไปครับเดินทางครับเส้นทางการเดินทางจาก ไหลกลางไปวัดซาวครับเมื่อครั้งที่แล้วผมเดินทางมากระซิมฮักรักเธอที่เส้นนี้แต่ว่าฝนตกผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปวันนี้ฝนแล้วไม่ตกผมเลยอยากจะให้ดูบรรยากาศทุ่งนาที่เป็นในโซนของไหลกลางนะตอนนี้เขาจะปลูกกล้าใช่ป่ะแปง้งวันนี้เขาจะปลูกกล้าเต็มเลยนะเ,นเออนะเห็นไหมแล้วก็ตอนนี้วิวสวยแล้วก็บองเห็นพระจูเปียงพระด้านบนซึ่งผมจะต้องเดินทางไปกับแป้งแล้วแป้งบอกว่าที่นู้นสูงมากอาจจะต้องเดินเท้า ขึ้นไปด้วยเขาบอกใช้เวลาเดินทาง3ชัวโมงคิดดูจากพื้นหน้านล่างภูเขาขึ้นไปจู็ปพ้าด้านบนจากขนาดไหนที่ยิงขับมอเตอร์ไซค์ไปได้แต่ว่าชันมากแป้งเคยขับขึ้นรถไปจริงปะจริงเคยขับแล้วนะไปกับแม่นะนะก็ลองดูดีกว่านะว่าจะขึ้นได้เปล่าส่วนล้อกออนนะตัวอางที่บอกว่ามันสูงมากอันตรายไม่อยากจะให้ขับขึ้นไปเลยแต่ผมก็อยากจะ ลองดูครับว่าจะเดินหรือจะขึ้นดีเพราะว่าเนี้ยเป็นวันปีใหม่ตตยแล้วด้วยผมอาจจะขึ้นไปพวกนี้แลละอาจจะมีหอมแก้วอีกคนหนึ่งนะที่ขึ้นไปด้วยกันนะครับก็อยากจะเจอกับน้องๆพิซิเตอร์ของผมทุกคนเลยครับที่ร่วมเดินทางกันในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เห็นบรรยากาศและมีสวยลวมถึงน้องๆที่น่ารักทุกคนของผมในการเดินทางมาที่เชียงตุงกับพ่แน,นทร์คินเทนนอนออนไลน์ความสุขในการเดินทางครับขออนุญาตปิดคลิป การเดินทางณจุดนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านของคําจริงๆดีกว่านะเพราะเส้นทางการเดินทางมันจะเป็นเส้นทางดินแล้วก็มีหินอย่างเงี้ยผมเป็นหงน้องแป้งมากเลยเพราะน้องแป้งอยู่ข้างหลังกินขนมไปเรื่อยๆนะถ้าพี่ผมสะดุดทีเดี๋ยวขนมจะหกหมดอ่ะโอเคแล้วเจอกันนะครับที่ว่าพี่จําได้นะจาได้บ้านไหนทางราจำได้เม็นรูปบ้านไหนแล้วบ้านไหนพี่บ้านไหนพี่น่าจะได้นะรออีกแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่ง เลยวะเออไม่มีแล้วเ,ลเออพี่ไม่มีมบ้านแล้ว,วอ,อ่ะมีพี่เอ่อต้อว่หมดละ <c oughs> เรียวซ้ายนี่แหละเร<อ>ียวสายอ่ลองลองดูหน่อยเออไปนู้นต่อเลยมัน,ยนจะมีถ้าเครื่อนงาได้ก็น่าจะถึงอ่ะถ้าไม่ได้ก็หลงอ่ะเออพี่โโจำได้ว่าเรีวยรวสาเลยบ้านเมื่อกี้บอกวะเออใช่ เลยไหมคะกลับเลยโอเคกลับเลยกับเลยั้งแต่บ้านเม่อกเลโอโหพอดีวาไจะโม้เลย่กใคาก่เขาไม่ได้าถึงมาถึงมาแ้มาถึตง กล่องค้ามน่นกล่องค้าอยู่ในหัวท่านนางกล่องค้ามาไปทางวัดเลยโอเคผิดทางครับลิซ่าจะโม้มาถูกเวลังจะโม้มามาบ้านกล่องค้ามถูกโอเคขอบคุณครับยินรีค่ะยินรีค่ะไปต่อครับหลังวัดเออวัดอยู่ไหนหลังวัดเออใช่เขาอยู่ข้างๆวัดนี่ว่าเออ วันนั้นเป็นเส,เส้นทางที่ผมมาเกี่ยวข้าวเส้นนี้อ๋อวัดทางโน้นโน้นไปไม่เห็นแล้วเออปาดซ้ายทางโน,น้นใชซ่ซ้ายอ่าซ้ายคนละซ้ายกัน <c oughs> อ่าโอเค <c oughs> เดี๋ยวเลี้ยวไปบ้านกองคำครับหลงไปทางไหนก็นไม่รู้ <c oughs> วันนั้นแยกเธอมาเกี่ยวข้าวตรงแยกนี้นี่แล้วก็อ่าผ่านวัดตรรมราชไปพักก่อนครับโอเคไปต่อ หมูหมูยัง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 ต้องสุดนู่นเลยแล้วซ้ายเนื่อนางของคำามาซาว โอเคถูกแล้วใกล้ถึงแล้วบ้านหลังนี่จําได้อยู่นี่ไม่เป็นไรครับได้อยมีหมามาตอนรับหน้าบ้านเลยก็ได้ค้างน้องก็เปิดบ้านรอแล้วโอเคครับเรากําลังมุ่งหน้าสู่บ้านน้องกองคำพัะสาวครับครับแน่นอนกินที่นอนออนไลน์แน่นอนเชื่อดิไม่แน่ไม่นอนเฮ้ยกองคำ พี่สาวใหม่สูงค่ะใหม่สูงค่ะอุ้ยตายทษอทีสวัสดีค่ะไปโดนแกโอ้ยกล่องคำใหม่สูงค่ะโอ้สวยมาจากไกลเลยอันนี้น้องสาวพี่อีคนหนึ่งอยู่เชียงตงุงพี่ไม่ได้บอกกล่องคำไว้ใหม่สูงค่ะพี่สาวนะครับไม่ได้ซื้ออะไรเลยกล่องคำเมื่อเช้าไปกาดมาพี่ไม่รู้กันพี่ไปนัดเจอกล่องคำที่กาดแล้วนะ ข้จะถ่ายกล่องคํำเลยนะครับก็ก,ก็ขึ้นเรือนหนาวด้วยต้องใส่รองถุงเท้าอ่าหะหนาวนะโอเคครับขึ้นข้างบนแป้งไปโอเคครับขึ้นบนเรือนน้องกล่องคำอีกครั้งกับการเดินทางมาเยี่ยมน้องๆที่เชียงตุงของผมนะครับ <c oughs> แม่ไปสูงค่ะ <c oughs> จําได้ไหมครับ <c oughs> จำเลยค่ะจำเลยค่ะโอเค <c oughs> <c oughs> นะ <c oughs> มาแอวเรือนเลยครับแม่นะสวยแล้ว <c oughs> แม่สบายดีไหมครับสบายดีนะช่วงนี้ทําอะไรแม่ทําสวนอย่างเดียวนะครับอครับนี่น้องน้องสาวน้าเหมือนกันไหมครับเหมือนกันน้องสาวเหมือนกันครับครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเขาสวยเกินที่ผมจะเป็นแฟนครับว่าใช่ส่งสมกันนะแม่สวใหญ่สมกันเนาะยังไม่ใช่แม่ตอนนี้ยังไม่ใช่ครับนะตอนนี้ยังไม่ใช่นะแป้งนะเป็นน้องสาวพอนะครับ พราะว่าแป้งมีคนมาจีบเยอะพี่เลยไม่กล้าจีบไงเรื่องเรื่องคือตรงน,นั้นแหละก็เดี๋ยวรอกล่องคำขึ้นมานะแล้วคุยกับกล่องคำดีกว่าวย่างไงจะได้แนะนาแป้งรู้จักกับกล่องคำด้วยนะครับว่าเออเป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้ซื้ออะไรมาให้น้องเลยอพอดีแวะไปก็คือซื้อไปปมมั๊บหนก้าไม่ได้แกะว่าจะแวะมาที่นี่พอดีโทรหากล่องคำติดก็เลยอขออนุญาตมาเที่ยวที่เดือนหน่อยครับก็บรรยากาศที่นี่ก็น่าจะโอเคเลยเหมือนเดิมนะแต่ว่าอากาศไม่ถึงกับหนาวมากนะแป้งนะไม่หนาวแต่ผมวิเกตถอดเสื้อแล้วนั่งเลย วิวสวยเหมือนเดิมครับที่บรรยากาศรอบๆบ,บ,บ้านร้องของคํากับการเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนี่เขาปลูกอะไรวะแป้งปลูกอะไรให้แป้งเดาดูบิวก่อนเลยว่าจะปิดสะหน่อยฮะเออประกาศปีนะอ๋อ้ปลูกประกาศปีเออใช่มีกระลำปีด้วยขวนน้องไม่เปลี่ยนเลยแต่บ้านน้องเขามีนี่นะเขามีที่ทำน้ำอ,อุ่นก็โอเคใช้ได้เลย แล้วเจอกันนะครับผมกลยจะถามกองคำว่าจะดำน้เมื่อไหร่อีกทีหนึ่งกองคำก็บอกเออเดินเดิน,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 นสามอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็พูดพูดในคลิปก็มีแล้วก็น้องเขาเขาบอกว่าเพิ่งจะเก็บข้ามาเป็นเดือนเลยเสียดายที่ไม่ได้มาดูน้องกองคำเก็บข้าวนะนางเอกนางเอกเกี่ยวข้าวของผมคนนี้มีคนรู้จักเยอะคือไม่ใช่แต่เก่งอะสวยด้วย แป้งใช่ไหมว่าขนาดดูดีเกี่ยวข้าวอะไรเก็บข้าวดูตัวยังขาวมากเลยพี่ไม่รูว่ากินอะไรถึงขาวเออกินอะไรถึงขาวเอ้ยกล่องคำตรงคำขาวจริงนะกล่องคำไปเกี่ยวข้าวตอนที่ไปดํานาใช่ป่ะกล่องคำก็ยังไม่ดําเลยอ่ะฮะดําปิดดำปิดเฮ้ยขาวจริงเออแล้วก็ไปเก็บข้าวมาเป็นเดือนเนี่ยคือนาตัวเองเนี่ยเยอะไหมจะพองนาตัวเองอะ ของบ้านนี้บ้านเดียวอ๋อสองบ้านอะไรเงี้นะก็เป็นเดืยนเลยเสดายมาไม่เจอลักเจอมากเลยคนสวยเ <c oughs> อออืมพี่ก็ว่าจะมาแหละกว่าเรากลัวน้องยุ่งไงล,ล้วไปไม่รู้ว่ากองที่ไหนพี่หานาไม่ถูกเนี้ยเออม่รู้ตามไม่ถูกเลย อแต่ว่าถ้ากองข้าวนี่คือมันทําที่เรือนอเกลือมากองที่บ้านตัวเองอแล้ว,แล,วแล้วสีข้าวนี่คือได้สีได้ไหมไม่สีค่ะเอามาเก็บไว้ที่บ้านก่อนอ๋อเป็นกองกองนะอืมอืมนะแล้วก็ใช้เวลาการแล้วเออแล้วเวลาที่เกี็บสีนี่ก็เก็บไว้นานไหมครับของครับก็นานนานอยู่นะ พี่ได้คุยกับสาวสวยๆทํานาเป็นทุกขั้นตอนที่พี่อยากคุยมากแล้วพี่ไม่รู้แล้วขั้นตอนเป็นยังไงแล้วกว่าจะไปสีนี่นานไหม,มกว่าจะไป,ปคือ,อคือลงสีอ่ะมันเป็นยุงข้าใช่ไหมเก็บไว้แค่นั้นเองเค้ายังไม่สีเก็บไว้ไงอ่ะเ้วจะสีเมื่อไหรอ่อ่ะแล้วตอนนี้สียางอ่ะตอนนี้สียางมีคนเก็บหนึีมันมีคนเก็บกลิ่นเซื้อเนานขายของเออมันไร้ายนะแล้วเขาจะมา ไม่คือเก็บไว้คือใครเก็บใช่เก็บขายไงคนมาเก็บก็จาเราเก็ยไม่กินเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบทองห้าสิบทองอ๋อคือสี่แล้วอ๋อโอเคโอเคคือตอนนี้คือสี่แล้วเราได้ขายเราปีนี้เก็บได้เยอะไหมเกี่ยวข้าวได้เยอะได้ผลผลิตเยอะไหมก็เยอะค่ะก็ผลผลิตเยอะแล้วก็เนี่ยกากาไงกินล่างมันกว่าไงฉะนั้นในทุนไงพี่ ชุนก็เยอะท้าได้เข้าเยอะทุนก็เยอะค่ะอส่วนหน้าถ้าว่าจะเก็บไว้กินก็สีก็สีที่บ้านก็มีโรงสีเล็กๆอืม๋อที่บ้านของคำมีโรงสีเล็กๆด้วยเสียดายมาไม่เจอก็จะได้ดูน้องกองคำสีค่ะสีไม่เป็นหรออ๋อผู้หญิงเขาไม่สีอ๋อผู้ชายูดหญิงเขานะยขอนจำ ก็คือถุงหนึ่งก็คือ35กสิบห้กิโลกร,รัมีิก็มีมมถึงสีส่่าคาาาาเาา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 ้าหาหาาาที่าาาาางาางาาาาาที่ททาานนาอาอาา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 า่าาาา้าาาาานาาายาาาาาไา้าายาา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 าะาาาาไว้รราาางงเรราาาอาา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 า่าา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 าราาาาาาาไา้ราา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 าทาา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 า แล้วไปเกี่ยวข้าวมาได้กี่ถุงฮะ,ะถามเขาบักได้ข่าว่าไปเกี่ยวข้าวแล้วไหมเหรอไปดูเขาเกี่ยวข้าวแล้วไปเกี่ยวข้าวอาถามพี่ให้ถามเต็มที่เลยพี่ได้ไม่ต้องถามอ่ะมีหน้าที่ถามมีหน้าที่คุยกันแ,แล้วแปลเดี๋ยวพี่แปลให้โอเค ก็คำว่าแล้นะเออนั่นไงรูไหมรูไหมไม่โท้แล้วเออนั่นไงก็กลัาแล้วเวลาลำบากตอนไปเกี่ยวข้าวกับมาเมื่อยเนื้อไม่ตัวไมหรือว่าชินแล้วนานๆทีมันไม่ได้ทุกวันอ่ะก็ตอนแรกเข้าไปวันแรกสักสองสามวันก็เมื่อยอะ่แต่แต่ว่าไปทุกวันทุกวันก็ชินแล้วไม่เื่อยพี่ก็ไปลุกขึ้นไม่ได้เนยปวดหลังเลยแค่แป๊บๆพี่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยแล้วร้อนด้วยนะ แต่พี่โงใส่ววาทำไมขาวมากไอ้แป้งคนไม่ทำงานด้วยแขนขาเปล่าไปเที่ยวกับกล่องคำนี่กล่องคำขาวว้อีกฮะอแป้งเลยหลบเลยนะกินอะไรมาพี่ถามจริงจริงปกติอะถ้าไม่ไปเกี่ยวข้าวทถามจริงๆนะผิวอย่างนี้โยนปกติไหมผิวขาวอย่างนี้ปกติไหมก็ปกติก็คืออย่างนี้นะ ไม่ขาวกว่านี้หรือว่าไม่ดำกว่านี้แล้วนะ,ะเ,ขนนเขาวนนี้นิดนึงนะอนะิดนึงข้าไปนานก็ไม่ขาว,วอ่ะวันพุมอมองไปผอ,องกลับอางน้เคือ,เร,อเรื่องคือก็คือจะอยู่กับการทำนาคือจะไม่ค่อยได้มีไปแบบเล่นโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยนะจงเย็นไม่แต่เลยเล่นโทรศัพท์ก็ปทานไ นะคือกลับมาบ้านนี่คือก็มาอาบตอนน้ำเซ็จแล้วก็กินของทำกับข้าวกินข้าวเสร็จก็นอนเลยอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ดึกนะนึกว่าใครสั่งห้ามให้เล่นไม่ค่ะแล้วแต่เราเองแล้วแต่เราเองนะนึกว่ามีคนสั่งห้ามไม่ให้เล่นด้วยก็มีอยู่แต่ว่าก็ยงงถ้าเล่นมากๆก็ไม่มีอ่าจ้ะเออนะแล้วตื่นตื่นเช้าไหมปกติอะไรเงี้ย โมงก็ตื่นแล้ว<า>ถ้าพี่มาอีกพี่บอกว่าพี่คงจะได้ไปดูก่องคาเกี่ยวข้าวไ้่ประดามาด,มาด๊คือวัหน้าเนี่ยดำนาคือดำเหมือนปกติที่ใส่เตยดำเหมือนกันใช่ไหมใช่ค่ะไม่ใส่ไม่ใส่แล้วี่พี่เห็นนะโอ้ยต้องนานกว่าพี่จะได้มาดูของคําเก็บข้าววันน้าถ้าพี่รู้เก็บข้าวพี่มาเลยนะพี่ไม่ไม่โทรหาละ พี่มาดักกล่องคำเลยมาที่บ้านเลยแต่เช้าเลย,เยแล้วเกี่ยวข้าวไปช่วยอะไรขไเ,ไเขาบ้างเกี่ยวนี่คือเกี่ยวมือหรือว่าอะไรก็เกี่ยวมือก็มีค่ะก็แล,แล,แลว้วกส่เครื่องเรากำลังใส่เครื่องนะเพราะว่ามันเยอะแล้วก็แดดร้อนแที่ใครเกี่ยวอ๋อนะ เ้าใจลยพี่เราไปเกี่ยวที่บ้านอื่นแล้วพี่ไปเกี่ยวที่เดือนละหนึ่งออกมาร้อนมากเลยข้างๆคณะอืม คือคือนะเวลามันจะอะไรป้อนในนาคือนะแปลงแปลนี่ม่กกี้บอกว่าอะไรเวลาเวลาใช้รถใช่ไหมมันจะเอาอยาคือหอบมายากอ๋อหอมมายาก,ออมมายากเออเข้าใจแล้วหอบยากนะคุยกับน้องสาวนังเอกเกี่ยวข้าวงผมก็รู้สึกว่าโอเคเลย <c oughs> นะเป็นความรู้เดี๋ยว เดี๋ยวรอเนอะก็พาไปดูเออผมเกี่ยวหมดแล้วหอูเออพี่ใช้แป้งทําไงแป้งมาเป็นตัวแทนพี่อ่ะจับปลาก็ไม่จับต้องขอบข้าวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องขอพาไปขุดขุดขุดดินแล้วปลูกผักต่อไปเลยพอาดเลยนะเออเสร็จแล้มาใช้แล้วนะไม่เป็นไรแตพี่ เที่ยวบ้านรอบๆบ้านของคำนะกองคำก็เป็นพิซิตเตอร์ให้พี่หน่อย